แน่มากหรือไงวะก็แน่มาตั้งแต่รุ่นพ่อไอ้สัตว์
วันนี้นะครับผมจะมาดวลกับกระจอกนะครับว่าเขาจะไก่จริงไหมนะครับ ผมจะลองดูนะครับว่าเขาจะไก่หรือไม่นะครับ วันนี้ผมก็เล่นเป็นคิลกรอท ราชาแห่งท้องทะเลลึกลึกแบบ ลึกแบบ ลึกจนกูคิดลึกอ่ะ <laughs> อันนี้พูดจริง เริ่มมานะก็ลุยกันเลยใส่เดียวแม่งเลยไม่สนใจอุ้ยเชี่ยเชี่ย skill หนึ่งชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วช่วยกูด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูจะตายแล้วไม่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  เชี่ยไม่งโหดจริงทุกคน
เหลี่ยมกันดีจัด เหลี่ยมกันดีมากพอกูได้ลองสัมผัสก็รู้ว่าโลกมันอยู่ยากกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงพูดมากเสวนาแล้วไม่เข้าใจก็เดินไปตายหาราก
นึกว่าไก่เหี้ย ไม่เอ้ยมึงมึงผิดมึงมา สู้กันผิดคนแล้วนะกูคือเทพเอาวีนะ
เหลี่ยมกันดีจัด
มึงรู้เปล่าเต้ราชาเหล่าเท่อะ
เหลี่ยมกันดีมากพอกูได้ลองสัมผัสก็รู้ว่าโลกมันอยู่ยาก
รู้จักเปล่านี่มึง
กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงพูดมากเสวนาแล้วไม่เข้าใจก็เดินไปตายหารากกู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่
อ่าเดี๋ยวหนีหนีเดี๋ยวมึงเจอกู หนีใช่ไหม หนี นี่นี่นี่อู้เชี่ยเปิดเข้าป้อมเปิดเข้าป้อมเปิดเข้าป้อมโอ้ my god โอ้
กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึงมาเถอะ fucking กู
my god อู้ทุกคน ผมเผลอเข้าป้อม
know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึงมาเถอะ fucking มองหน้ามึงเสร็จเหมือนกับเพชรลอยกะลัดเอาความลับเพื่อนไปพูดเรื่องแบบนี้มึงถนัดเหลี่ยมมึงเยอะดีมึงคนเก็บเอาไปขัดเดี๋ยวกูจัดให้อย่างดีขอสักทีขอสักหมัด
ป้อมมันเลยยิงผมตายนะ คุณสังเกตเห็นดีนะ ป้อมแม่งยิงกูตาย ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ฆ่ากูเลยมามา เฮ้ย กูยังไม่ได้เลเวลห้ามึงเฉยๆนะไอ้เหี้ย กูไม่ได้ถึกมึงด้วยกูไม่ใช่แท้งบอกเลย เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามึงไปขายคงได้หลายธนบัตรเดี๋ยวกูจับมึงไปตีเหลี่ยมมึงมีไม่จำกัด
เดี๋ยวจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ นี่แหละเขาฟาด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 บอกเลยว่าฟาด
ช่วงนี้เพชรแพงมึงเลยเหลี่ยมไหลสัตว์คำว่า fuck กูไอ้ฟรีเอาไปจำใส่ขมับนะกู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึงมาเถอะ
ฟาดไม่เจอเคยไม่เคยเจอแม่จีก้นละเซ่ โอ้ชิบหายแล้ว มาแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ยเอาผมอาจจะชนะเอ้ยอะไร
fucking กู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดแต่กูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึงมาเถอะ
คนผมเกือบใช้ skill สองได้แล้ว เฮ้ยมามามา ไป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  โดนไม้จิ้มฟันกูสิ
fucking
นี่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 
ความสัมพันธ์ตอนนั้นแม่งคืออะไรวะ ต่อหน้ากูเป็นมิตรมากลับหลังมึงแม่งหมาไม่แดกไอ้สัตว์
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอไม้จิ้มฟันกู
โคตรปลอมเลยเหี้ย
นี่มึง
ห่วย
เออยังไม่กลับบ้านอีกมันแบบท้าทายท้าทาย
และอย่างนะที่มึงเอากูไปพูดเนี่ยมึงรู้ดียิ่งกว่าป้าข้างบ้านอีกไอ้สัตว์
ไว้กูมาแดกเลือดกูไม่ให้มึงมาแดกเลือดหรอกไอ้สัตว์
โคตรเก่งไอ้เย็ดแม่ โคนันยัง respect ไอ้สัตว์มึงเอาโล่เหลี่ยมประจำตำบลไปเลยไหม
เดี๋ยวรอดูรอดู อ่ะกระโดดมาเหมือนมึงเท่อะเหมือน
เหลี่ยมกันดีจัด
มึงเท่อะเหมือนมึงเท่อะเหี้ย
เหลี่ยมกันดีมากพอกูได้ลองสัมผัสก็รู้ว่าโลกมันอยู่ยาก
เหมือนมึงหล่อไอ้สัตว์
กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงพูดมากก็เสวนาเราไม่เข้าใจก็เดินไปตายหาราก
อ๋อนี่ต้องกลับแล้วนะ นี่ถึงกูเนี่ยต้องกลับแล้วเออ
เหลี่ยมกันดีจัด
ไม่น่าเลยเหี้ยแม่ง
เหลี่ยมกันดีมากพอกูได้ลองสัมผัสก็รู้ว่าโลกมันอยู่ยาก
ผมแนะนำนะ
กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงพูดมากก็เสวนาเราไม่เข้าใจก็เดินไปตายหาราก
อย่าเป็นคนสบประมาทแบบนี้เข้าใจไหม แบบ
กู know my name พวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดเดี๋ยวกูจะคิวมึงเองกูเลยแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอย่าพวกมึงได้
แบบ เราสู้เขาได้อะ เราสู้เขาได้ก็จริงแต่เราไม่ตีป้อมเขาอะอะไรอย่างเนี้ย เชื่อกูไม่แพ้นะ
แน่มากหรือไงวะก็แน่มาตั้งแต่รุ่นพ่อไอ้สัตว์
แต่ก็ออกมาจากป้อมเหรอออกมาจากป้อมใครบอก
มึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดได้กูจะคิวเองแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึงมาเตอร์ฟาเกกูโนไม่เกมพวกมึงเหลี่ยมกูเองถ้ามึงยังไม่คิดจะหยุดได้กูจะคิวเองแต่งเนื้อเพลงที่กูคิดขึ้นเองอยากให้พวกมึงได้ลองมาฟังแล้วบอกมึงมาเตอร์ฟาเก
ออกมาจากป้อม ใครบอกให้ออกมาจากป้อม มันออกของเยอะกว่ากูก็จริงแต่กูตีป้อมแรงนะบอกไว้ก่อน นี่นี่นี่ บอกเลยว่าตีป้อมโคตรแรงบอกเลย นี่แรงจริง อยากจะห้าจี ไอ้สัตว์
เพชรอ่ะมันเหลี่ยมแต่มันก็ยังมีค่า
คอยดูนะมันสบประมาทผมแบบนี้แหละเดี๋ยวมันเจอ
แต่ว่าพอมึงเหลี่ยมอ่ะแม่งโคตรไร้ค่าเลย
เนี่ยแล้วก็ ตุ้ม
มึงพูดอะไรอ่ะมึงรู้จริงแล้วหลายสัตว์
เรียบร้อย ชนะว้ายไอ้สัตว์ไอ้กากไอ้สบประมาทมากไอ้เหี้ย
ก่อนจะพูดอะไรให้คิดดีๆตัวเองก่อนนะอย่าปากจัด
อืม หนีไปก็ไร้ค่าตายหาก็ไม่มีประโยชน์